ครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มีพัสดุใหม่ครับ เดี๋ยวจะพามา ชมเหรียญของหลวงพ่อทองครับ เป็นเหรียญเจริญพรครับ พอดีขอแบ่งกับพี่เข้ามาองค์หนึ่ง พัสดุเพิ่งมาครับเดี๋ยวจะมาแกะดูพร้อมๆกัน พี่เขาแพ็คมาค่อนข้างดีมากเลยครับ แน่นแน่นหนามากครับ กันกระแทก ครับ หน้ากล้องก็จะ เขียน หลวงพ่อทอง สุทธสีโล รุ่นเจริญพรบน63เสาห้าพารวยครับ รุ่นนี้ออกวัดแจงนอกนะครับไม่ได้ออกวัดบาไลครับ รุ่นแรก ที่ออกวัดแจ้งนอก ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ปี63เสียงยังแหบๆหน่อยนะครับคัดจมูกต้องขอโทษขออภัยด้วยครับ มาชม สวยงามครับ เป็น เจริญพรบนครับ ครึ่งองค์ครับ โค้ดชัดแจ๋วเลยครับ ทอง ตอกเก้า ครับ ก็ต่อโค้ดครับนะ ทอง ตอกเลข9ตรงไหล่ขวาครับ นี่ก็จะเป็นหลวงพ่อทอง ตะสีโล นี่ก็เป็นเลข number ครับ
ว้าว เลขสวยด้าครับ เลข4646
นี่ก็จะเป็น นี่ก็น่าจะเป็นโค้ดนะครับนะ ตรงสังกะตินะครับ รายละเอียด เหมือนหลวงพ่อมาครับรายละเอียด ข้างบนก็จะมีตรงห่วงเนี่ยก็จะมีนี่ครับ ภาษาบาลีครับ ตัว อันนี้น่าจะเป็นเนื้ออันนี้ทองแดงนะครับทองแดง ทองแดงมันปูครับ ซึ่งผมดูในใบรายการมานะถ้าไม่มีอะไรถ้าไม่ผิดพลาดนะครับก็ เขาสร้างทองแดง อย่างละ 6,000 เหรียญนะครับ จะมีทองแดงลมดำ 6,000 ทองแดงลมดำมันปู 6,000 แล้วก็ผิวไฟ 6,000 ครับ รวมทั้งหมดนี่ก็ สำหรับเนื้อธรรมดานี่ก็ตกประมาณ 18,000 ครับ 18,000 ครับ นี่ก็จะเป็น พองๆโป่งๆนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นนี่ครับเมตตามหานิยม เป็นยันครับ ก็วัดบ้านไร่ ปี 63 ครับ ก็จะ เหมือน ของหลวงพ่อคูณนะครับ จะมีความเหมือนความคล้ายกันครับของหลวงพ่อคูณซึ่งวัดแจ้งนอกนี่ก็ ออกเหรียญของหลวงพ่อคูณนี่ก็ดังหลายรุ่นนะครับ ก็มีราคาอยู่ หลายรุ่นนะครับน่าจะเป็น ปี 17นี่นะถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะเป็น ออกจากวัดแจ้งนอกนี่นะครับ เจริญพรหลางหรืออะไรหรือ น่าจะใช่นะครับเจริญพรหลางหรือเปล่าที่ว่าราคาที่แรงๆอยู่ก็ออกจากวัดนี่นะครับ วัดแจ้งนอกนี่ครับ เป็นรุ่นแรกนะครับนี่ว่ารุ่นแรกออกวัดแจ้งนอกเจริญพรบน ก็ผมเห็นมีน่าจะมีเจริญพรล่างเลยหรือเปล่าครับที่ออกนะแต่ว่ายังไม่ทันได้ ขอแบ่งเข้ามาทำคลิปให้ครับ ก็ได้เจริญพรบนมาก่อน แล้วลองส่องดูครับนะแต่ก็ ไม่ส่องก็ชัดอยู่นะพูดถึงครับ รายละเอียดตอกเลขเก่า จะมีรอยขีดนะครับตรง ศีรษะของหลวงพ่อครับ บนหางคิ้ว ครับ รอยย่น ว่าไม่ต้องส่องก็เห็นชัดนะมั้งครับไม่ต้องส่องก็น่าจะชัดอยู่ครับ ชัดครับซูมไปครับ นี่ครับซูมไปชัดกว่าอยู่ครับ ชัดกว่ากล้อง <laughs> ถือว่าน่าเก็บครับสะสมน่าเก็บสะสมครับ ก็ราคาก็ยังไม่ค่อยแพงนะครับ รายการสร้างก็ค่อนข้างสร้างเยอะนะครับรุ่นนี้ ก็ รายการทองแดงก็จะแบ่งเป็นย่อยๆ อีก4รายการนะครับก็จะมีเกี่ยวกับ ต่อโค้ดพิเศษอะไรอย่างงี้ครับ ที่ผมดูใบรายการมาครับ รายการทองแดงนะครับย่อย เดี๋ยวจะมาดูครับ จะเทียบกัน อาจารย์กับลูกศิษย์ครับอันนี้จะเป็นของหลวงพ่อคูณครับ เจริญพรบนครับ เครื่ององค์เหมือนกันแต่อันนี้จะเป็นเจริญพรบนของหลวงพ่อคูณปี57ครับ ปี57เป็นเจริญพรบนรุ่นสางกุฏิครับอันนี้ผมเหลี่ยมเก็บคิวไว้แล้ว รุ่นสางกุฏิสงฆ์นี่ครับ นี่ เจริญพรสร้างกุฏิสงฆ์ ดูข้างหลังครับ ยันก็ขายกันครับ จะมีความคล้ายเหมือนกันเลยครับเหมือนกับหลวงพ่อคูณ วัดบ้านไร่ก็จะเขียน เหมือนกันครับ ข้างหลังก็คล้ายกันข้างบนก็ ข้างหน้าก็ คล้ายกันครับ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อคูณ นะครับ ตอก นี่จะตอกคำว่าคูณครับชัดนะครับ คูณ ก็ จะเป็นนี่ครับเขียนหลวงพ่อคูณปริสุทโธ จะมีเลขนัมเบอร์เหมือนกันครับเนี่ย นี่สร้างปี57นะครับน่าจะออกปี57เพราะว่าผมไปวัดมาก็ ปี59หรือเปล่าปี59ผมก็ไปวัดมาก็ได้เช่ามาครับ เช่ามาเหรียญหนึ่ง มีความสวยเหมือนกันครับขายครับ ศิษย์เอกกับอาจารย์ครับ หลวงพ่อทอง สุทธสีโล หลวงพ่อคูณปริสุทโธ อันนี้จะเป็นทองแดงผิวลุ่งครับ ทองแดงผิวไฟแล้วครับออกลุ่งๆแล้วครับ ไปเก็บ เหลี่ยมเก็บผิวไว้ ดูกอง ครับนี่หลวงพ่อคูณสร้างกุฏิสงฆ์ ก็เป็นเหรียญที่น่าเก็บอีกนะครับ อนาคตก็ไม่แน่ครับ เพราะว่าวัดออกวัดนี้ก็ เห็นมีราคาเห็นมี ความแรงอยู่ครับของหลวงพ่อคูณเนี่ยออกวัดแจ้งนอกครับ ก็ได้ขอแบ่งกับพี่เข้ามา องค์หนึ่งครับมา ทำคลิปให้ดูครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงไว้เท่านี้นะครับ พามาชมพามารีวิวให้ดูเฉยครับ ว่าความสวยความ งามของ เหรียญเจริญพร ของวัดแจ้งนอกครับ ก็สำหรับข้อมูลไหนที่ ไม่ตรงกับ ที่รายการออกมาก็ ต้องขอโทษขออภัยนะครับเพราะว่าอันนี้ผมก็ดูจากใบรายการสร้างมาครับเพื่อ อาจจะมี ขาดเคลื่อนอะไรมั่งครับก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ครับหรือใครรู้ก็ มีความรู้หรือว่ารู้ก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับคอมเมนต์ไว้ คอมเมนต์แนะนำได้ครับให้ความรู้ได้ครับ ก็เผื่อผมอันไหนที่ผมยังไม่รู้ก็จะได้เป็นความรู้ เหมือนกันครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้เท่านี้นะครับก็ ฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวจะมีรุ่นไหนหรือว่าหลวงพ่ออะไรมารีวิวให้ชมก็ รอ ชมกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ